ป๊าดพากันเล่นตมพุ่น อยู่ไกลๆพุ่นแหม ลูกชายข่อยแหม มาเป็นตาแหล่แต่ฮีนี่ ไปเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆเบิ่งดู ตาพาหลานเล่นตม ป๊าด บาดทีนี้ คิดฮอดเจ้าของเป็นเด็กน้อยก็แบบนี้ล่ะพ่อกับแม่ถือเสื้อไล่โอ๊ยม่วนหลาย
เรียนที่จับปลาได้แล้ว
เหรอ
นี่
ครับ หลบหลบหลบพ่อ
คักบ่บาดนี่
ได้หรือไม่ได้
มันร้อนตาพาหลานเล่นน้ำ
บนอะไรเลยนะ
บ่ได้เล่นน้ำพากันเฮ็ดหยังนี่
จับปลา
ได้บ่ล่ะ
ได้ เต็มถังนี้เลย
ไปมีถังสียุ่นเป่าๆมาจากอัน หวานแล้วมาซ่อนตัวนี้สอกก่อนแล้วเราค่อยไปขายกันเนาะ
ได้เยอะไหมจูเนียร์
ได้
เยอะปะล่ะ
เยอะสิ ครับ
เจ๊ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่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 
เนี่ยถุงปลาใครนั่น ถุงปลาใครนั่นเอามา
ปัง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 
สนุกไหมเนี่ย
อยากลงมาบอ
บ่แล้วมันสิเปื้อนตมเนาะ
รักหลบสิ หลบยัง
ที่หน้ามาแล้วเมื่อกี้
น่าไปขโมย
ไปวัดมา
ไปกับใคร
ไปกับยายกับตา
ว่าจ็อกเกอร์ตัวนี้นะโบ ว่าจ็อกเกอร์
ตาเข้าเขาได้ ตาแค่
อันนี้
ไม่จับไม่จับ
ไปสักก่อน
อันนี้เหรอ นี่เหรอ เป็นมันเรียกอยู่เรียกกินนะ หนาวไหม ทำไม โอ้ยมันเอาขี้ตมมาต้อยพ่อทำไมล่ะ เอามาต้อยพ่อทำไม
ใช่แล้วก็ถามดู
ห่วยข้างหลังกัน
อันนี้คือหูไงคือหูเนาะ
ครับมือเปื้อนหนูเนี่ย
จับปลาอยู่ไหน
กินข้าวกับอะไร
ฮะ
กินข้าวกับอะไรเมื่อเช้า เอายังไม่กินเหรอ ลงมาทำไม
คิดว่าพ่อกับแม่จะไม่มารับ ยังไม่อิ่ม
เกี่ยวกับที่ตมมาต่อยก่อน
ก็เหนื่อย อ่านแล้ว
ทำน้อง
เอา
อ่านแล้ว
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น
ไอ้รัก
ใครจะกลับอุดรธานียกมือขึ้น
รักไอ้รัก
มึงกลับเลยเหรอ
ไอ้รักจับทำไมอุดรธานี
พวกเราไปกินของสนุกนี่นะ
โอ๊ย ที่นี่ก็มีกินตลาดก็ใหญ่ๆพาไปซื้อนะ
นี่ไม่มีกินหรอพี่จูเนียร์
ไม่มีคนทอดให้ผมก็เลยอยากกินอยู่ที่นี่ อยากกินอยู่ที่นี่
ปลาอะไร ปลากี้เดิด ปลาสลิด บางบ่อ บางบ่อก็ปลาข้อ
นี่สิ่งที่พี่จูเนียร์กับเจเจไปจับมา
บางบ่อก็ปลาดุก
สิ่งที่ตาเอาใส่ถัง ฝีมือของเด็กน้อยสองคนอยู่ไหน
ดูว่าตาหวานแหแล้ว วับพอให้
มาผ่า
โอ้ปลากินตากินปลา
ฮะ
ก็อยากกินปลาเห็นไหม
ได้
คาบเลย
จดเลย
มันก็ ดูมันบ่อนใช่ไหมวะตัวบักแง่นี่บุยไปนึง
พ่อหนูไม่ได้กินปลาพ่อใหญ่ฆ่าปลาไม่มีมือจับไง
เหรอ
พ่อใหญ่เป็นหมาเหรอทำไมต้องฆ่าปลา
เปรียบเทียบเป็นหมาเลยหรือ มีสรรพสิ่งบนโลกนี้เยอะแยะ พี่จูเนียร์ให้เปรียบเทียบพี่จูเนียร์เปรียบเทียบเป็น <laughs> ทำไมถึงว่าหมาทำไมไม่ว่าแมวล่ะ
จ่อยเรื่อง น้อง
แม่ไม่มีมือจับเหรอ
ใช่ลูก
แม่ไม่ต้องกัดด้วย
อยากแห้งมันลูก
เหรอ
ใช่
ยังไม่เคาะมันล่ะ
ฮะ
ยังไม่ทุบมันให้หัวแตกเลย หยิบเอง
ปลาช่อนมั้งลูก วิ่งตามพ่อเลยไง ใช่
แข็งแรงไหม
โอ้ยตื่นจ่อย
เนื้อออกเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ปลาช่อนลูก ปลาปากเป็นไหมลูก
เดี๋ยวผมจะกระโดดลงน้ำให้ดู
เฮ้ยอย่ากระโดดมันจะเหยียบหอย
อุ้ย ดักมา
หมดแล้วเด้อ โบเบ้ละ หมดแล้วเด้อ ของเจเจชิ้นสุดท้ายสุดท้ายแฟนสวยโอเคไหมครับ
ยังไม่โดนโอ้ยแม่งปลาหายไปไหนเอาน้ำใส่หน้าไหม
เอาตะทิ ตะทิมาแล้วตัว
ของโคลัมโบจับปลา
ตาปรับ
พลังลงมาเล่นด้วยกันไหม ทำไม
ปลาอะไรอยู่ครับ
โอ้ยจะป่าหน่อยปากคอก็บ่เห็น พอเห็นอยู่มันบ่แตกไปทางไหนบัดสิเอา บืนก็ไปเทิงบุญเบิด
ใจเล่นอะไรบอกใจ
จับปลา
เอา
มันชื่อมันพัง อ่ะ
มันตัวผ้าสิตัวนี้
มันถึง
ขึ้นมาสิ
แมงมุม ยังครับ
ครับ
นี่แมงมุม
เหรอ
วิ่งตามตูดได้นะ
นี่เหรอ
อะไรนี่แมลงอะไรน่ะ
แมงมุม
ไม่ มันคือแมลงมุมสเก็ตบอร์ด พ่อมันคือแมลงมุมสเก็ตบอร์ด
สนุกไหม
สนุกสิ
กลับบ้านไหม
นี่ไม่นอนเลยสิ ได้ปลาบูแล้วตัวหนึ่ง
น้ำปฐมหัวบอกเจเจบอกเจของเจ
โอ้จับได้แล้ว
ว่าใช่ประตู